โอ้ ตกตามอีก โอ้ยปลาช่อนตัวเบลอ อะไรของมันวะ ยิงวันหนึ่งเป็นอย่างหนึ่ง ยิงอีกวันเป็นอีกอย่าง มีแต่ตัวเล็กๆวะ ตัวใหญ่มันหายไปไหนหมด จะยิงโดนไหมเนี่ยมีตัวเล็กเนี่ย คุณผู้ชม นี่ผมก็ได้ยิงปลาช่อนโดนไปแล้วครับ ตัวสวยอยู่ครับ ครับ โดนทั้งโปะเลย โอ้ไปติดไม้ซะละ นั่นครับ โอ้หลุดแล้วมั้ง ออกมาสิ ไปติดทำไมไม้นั่นเล่า หลุดมาหลุดออกมาเถอะ ไม่ทันได้เปิดกล้องครับ พวกเขาขึ้นจะลงแล้วผมเพิ่งเห็นก็เลยรีบขึ้นยางยิงเลย โอ้ยหนู หลุดไปแล้วมั้งนี่ อ้าวเงียบเลย โอ้ปลาหลุดไปแล้วมั้ง โคตรเซ็งเลย โอ้อยู่ ยังอยู่ พันไม้แล้วครับนะครับ ผมขอลงเอาก่อน แต่กลัวมันขาดไปเนาะ นะครับติดอยู่ไม้นะ มาละไม้มาละ พอปลาอย่าขาดก็พอ เอ้าติดอะไรอีกอะ นะครับ ไซส์สวยอยู่ครับ ถ้าไม่ยิงเอาไซส์นี้จะเอาไซส์ไหนเนาะ โอ้ย เบื่อไม้จัง ไม่ทันได้เปิดกล้องครับปลาช่อนตัวนี้ อุ้ย ปลาขาดไปแล้วมั้งนึกว่าไปแล้ว ลากไม้ขึ้นฝั่งไว้ก่อน นี่ มาละหลุดมาละ เดี๋ยวมาดูตัวปลากันครับ ยิงโดนก็รีบเปิดกล้องเลย ผมก็ดึงลังไว้ครับกลัวเขาวิ่งไปไกล โอ้ตัวสวยอยู่ครับ โอ้ ตัวสลังนิดเดียวเอง เกือบขาดแล้วครับนี่ ต้นสลังเป็นนิดเดียวเอง มาแล้วครับ เต็มแรก เล็กใหญ่นับหนึ่งครับ มัน ประมาณมาแล้ว เก็บปลาก่อนครับรุ่นตัวต่อไป ตามต่อครับ คุณผู้ชม นี่ก็ได้ร้อยเหงือกเรียบร้อยแล้วครับ ตัวสวยเลยครับนี่ใส่ประมาณสักเกือบจะครึ่งโลเนี่ยโดนตรงนี้นิดเดียวเองเกือบขาดแล้วครับเนี่ยเกือบไม่ได้กิน โอเคเก็บปลาก่อนครับ ตามรุ่นต่อ เย็นๆแต่ก็ได้ยิงเองเนาะ ใจร้อนยังไงก็ไม่ได้ยิงอะ ตามรุ่นต่อครับ ทนไหม ข้ามมามั้ง ยิงก็ยัง ยิงฝาหญ้าไปอีก ข้าม ต้องยิงฝา หญ้านี่ครับ เครือเถาวัลย์นี่ ข้ามเฉยเลย ปลาช่อนครับ ตัวน่าจะเล็กกว่าตัวที่ผมได้ไว้นะ ตัวไม่ใหญ่เท่าตัวนั้นเลย ไม่เป็นไรครับตามไหมครับ ตอนนี้ก็ย้ายมาปากท่อครับนี่เป็นท่อครับ ตัวนี้เป็นท่อน้ำ โอ้ ทิ้งตรงนั้นเบลอเลย รีบเก็บเชือกก่อน บังไม้ครับ บังไม้ยิงไม่ได้เลย ลดลงตัวลงมาหน่อยสิ ลดลงมา ป๊อกมาครับตัวไม่ใหญ่ มิดอิ่มซิม โดนไม้แล้วบ้างลูกดอก มาแล้วเปล่าลูกดอกโอ้มาอยู่ ยัง ลงไปหรือยัง โดนไหมเอาโดน เอาหลุดโอ้หลุด ยัง วิ่งย้อนสาย เอ้าตัวน้อยจัง โอ้ ว่าตัวใหญ่ ย้อนสายเหรอ มากลับบ้านกับพี่มาน้อง กลับบ้านกับพี่สิมา โอ้ยเข้าปากนิดเดียว จับปากก่อนแล้วกัน เชือก โอ้ โหเนาะ ยังไม่ได้กิน ครับคุณผู้ชมแต้มที่สองของเราครับ กว่าจะได้ยิงครับ นี่ ตัวเล็กกว่าตัว แรกเนาะ ครับ ตัวเล็กกว่าตัวแรก เต็มคาราเบลเลย นะครับแต้มสองมัน พอมีเวลาครับยังไม่ค่ำเดี๋ยวดูอีกสักพักเนาะ เราค่อยกลับกันนะครับ แต้มสวยๆเลย นึกว่าหลุดครับดึงมาแล้วมันย้อนเข้ามาตรงนี้นี่ ย้อนเข้ามาข้าง ผมนึกว่าหลุดดึงเบาๆ ไม่สู้ไม่อะไร พอมาถึงข้างฝั่งนี่ดึงสู้ ตามต่อครับพอมีเวลา ครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วครับ ก็มาสรุปผลงานกันครับ สำหรับการออกหมาย หาปลานิลวันนี้ ก็ว่าจะมาหาปลานิลใหญ่ แต่ก็ได้ปลาช่อนครับนี่ครับสองตัว ไอตัวข้างบนนี่ตัวแรกไอตัวข้างล่างนี่ตัวที่สอง ก็ไซส์ก็ ตัวบนใหญ่กว่าครับตัวแรกใหญ่กว่า แข็งแล้วครับตัวแรก วันนี้ก็2แต้มเนาะ <coughs> ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ฝากไว้ด้วยสักช่องหนึ่ง กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมเป็นกำลังใจ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ วันนี้ก็ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับ ผลงานของเจ้าปืนศูนย์ของเรา ครับ ไม่เจอปลานิลสักตัวครับวันนี้ ก็เจออยู่ครับแต่ตัวไม่ใหญ่ตัวประมาณสัก3 นิ้ว 4 นิ้วนี่ ยิงไม่ทันครับมันลอยลึก ตัวประมาณนี้แหละ แต่มันยิงไม่ทัน ลอยลึกแล้วก็มืดด้วยไอ้ตรงต้นตะโกนะ ต้นตะโกตรงฝั่งนู้นนะ ยิงไม่ทันครับ แต่ปลาช่อนมีเยอะครับเนี่ยแต่มันไม่ขึ้นครับหลังจากฝนตกมาเนี่ย ไม่ยอมขึ้นไม่ยอมจิบเลย เดี๋ยววันหน้าค่อยมาแก้มือใหม่นะ ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปพร้อมกับผลงาน2แต้มแล้วก็ ปืนศูนย์ของผมครับ ครับ มันๆครับสุดยอดครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ